Be. And how careless we could be.
โจรนะ
Our advantage.
<laughs>
Then we jump.
I'm job master.
โอ้โหผมเล่นแต่ยี่สิบ
Wherever we land, we will make it beautiful.
เอฟ พี เอสว่ะ โอ้แย่ละ
เกมสิบตอนเล่นสิบ เอฟ พี เอสดูกัน
I have no regrets. It's not in my D N A.
มันปรับตามทุกอย่างแล้วนะเนี่ย เอาลงเป็นบนนี้แล้วกัน
I'm ready.
I'll try and keep
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ไม่ซื้อจะไปซื้อทอง
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อทองก้อนผมจะซื้อทองก้อน
ซื้ออะไร
ซื้อทอง
ซื้อมาทำไมซื้อมาตั้งเฉย
เก็บไป ใช่เหรอเอามาดูเล่นเนี่ย
ซื้ออีกวันขายอีกวันไม่เอานะ
เอ้ไม่ใช่ปะนะ
ๆซื้อมาตอนแพงอย่างเงี้ย
ขาย
เอาไปขายแล้วแหละ
โอ้ผมเล่นได้แค่ห้าสิบ
จริง
เอฟ พี เอส วันนี้
ทองแม่งก็ตีว่าเป็นหินชนิดหนึ่งอ่ะ
เราไม่เกี้ยเราเขาเรียกว่าอยากได้เฉย
เฮ้ยนั่นแหละไอความรู้สึกอยากได้เนี่ยกูเขียนมาหลายรอบแล้ว
We are inside the ring.
ไอ้แค่ตอนอยากได้มันยังโคตรอยากแต่พอได้มาแม่งจะรู้สึกแบบ ซื้อมาใหม่
ๆโอ้กระตุกจังให้วันนี้นี่ผมจะลองเล่นไอ้นี่ เออธนู อยากลองเล่นธนูแบบอยากห้าแต่แปลกใหม่เล่นอะ
หนูนี่แม่งก็แบบว่า
If it is required, there is an
แต่แรก
Let's go this way.
extended energy mag here.
แรกๆแม่งแยกไม่ได้ชิบหายเลย
Level one.
There is a closed door here.
ไอ้เหี้ยคลิก ลูกกิ้งไม่ได้ไปนึง
Let's explore this way.
Attention. There is a new kill leader.
เอเสีย พีเลยดิว
Be aware of the new kill leader.
ตอนนี้มีคนผ่านไปแล้วดิกระป๋อง
Shotgun bolt here.
กระป๋องเนี่ยกล่อง
Level one.
ดิวอย่าเพิ่ง
Marking our surroundings.
ตีเต็มเลย
เออไม่ไว้ใจให้ไปก่อน มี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 มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม เห็นข้างหน้าไหม
แต่ผมยังไม่มีสโคปเลยนะ
เห็นข้างหน้าไหม
เป็นระเบิดเลย
รอพี่โตมาก่อน กูกด skill แล้วกูวิ่งหนีดีกว่า
Let's go this way.
What lies behind the veil?
เกาะสีเทา
โอ้
ก่อน
ไอ้ดิวชาร์จนันตีปะ
Let's explore this way.
Ultimate accelerant here.
ให้เดี๋ยวผมไประเบิดเกาะมันให้เอามา
แอร์คงไม่ให้ร้องเลยอย่าเพิ่ง มันยังคาบของอยู่ยังไปยุ่ง
I hear no heartbeats.
Might
ตรงเนี้ยไม่มีคนเลยแถวรอบ
ตรงนู้นอะฝั่งนู้นอะ
หน้าตรงไหนที่มีคนนะ
นี่ตรงนี้
มันอยู่ตรงแถวดีครับ แถวเนี้ย
The wind draws me this way.
เอาเดี๋ยวใช่ไหมโอเค
ตอนแรกตอนแรกมันอยู่ตรงดีครับอะลองไปส่องดู
Might be something good this way.
ตรงนี้ถูกฟาร์มไปหมดแล้วฮะ
แม่งเป็นทีมที่โคตรส้นตีนเลยแต่แกทั้งทีมเลย
ไม่มีอ่ะไม่รู้มันให้ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วมั้ง
อาจารย์ หนีไปแล้ว
เราลองดูในซอกตรงนี้ให้ ไม่มีฮะ
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว พูดต่อว่าให้ผม ไม่ได้ครับลองโบ
Scanning.
มันนี่เร็วขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหตีเต็มเลยอ่ะ
Contact with hostile. Someone traveling.
ว่าเราจะมามันก็หนีไปแล้ว
Agreed.
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวผมลองดูฝั่งนี้ให้แล้วกัน
กราฟของแล้วกันหาด้านพอ เรียนจากพี่ดิวมา
เกี่ยวอะไรกูอีกเนี่ย
Just a moment.
I'm back.
เกี่ยวกับมึงทุกเรื่องอ่ะ กูอยากให้เกี่ยวก็เกี่ยวหมดเลย
มีแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
แกะเชื่อมโยงมาไอ้สัตว์
ผีเหี่ยวได้ปะล่ะ
แกะเชื่อมโยงมามันห่วง
บอลแม่งลามกไม่คุยได้หรอก
We are inside the next ring.
อะไรเนี่ย
Crafting. I will not be long.
เดี๋ยวไอ้เกี่ยวก็เกี่ยวอะเป็นแบบมึงอะ
อะไรเนี่ย
เขาจะเพื่อนรัก
ครับของแล้วแหละท้าวพอ เช็คก่อน
ข้าจับนมข้าจับนมของผู้หญิง
I'm crafting. Be patient.
ที่กูหยิบเครื่องเกมมาเล่นกูจะผิด
Care package on high. Keep your pride.
ไอ้นี่หายไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันยิงผมสองผมทีตายเลย
อ๋อกูเห็นแล้วไปแล้ว
โอ้ผมคงโดนต่อยแน่
I'm taking fire.
ยูเจน ของม่วงวะ
Frag out. I'm taking fire. Throwing a thermite.
แตกของตัว
แบบแบบ
ๆมันมันได้นั่งผมดิ
I cannot.
มันได้นั่งผมอ่ะ
Reloading.
Reload.
เร็วชาร์จก็ เร็วชาร์จก็เร็ว
Recharge.
ต้องโฟครับไอสัตว์
Reloading.
โหไม่ไหวว่ะ
You gotta admit, that was
เลยชอบทนายอยู่จริง
right?
Enemy spotted.
เอาลงตรงนี้ไหม
I'm calling the ball.
นกดีนะ
Let's land over there.
ๆเอาลงตรงนั้น
Hostile spotted.
อะ
Forget that.
สนามมวย
ตรงไหนวะอ่าตรงนั้นอะ
How about that? Let's explore this way.
ไม่ลงอ่ะ
Cancel that.
I love this part!
โอ้แรกอะ
Yeah!
โอ้คอมพิวเตอร์
ไม่มีที่คราฟของไว้ด้วย
ไม่เป็นไรละไม่ต้องครับไม่ก็ลงกลางใจกลางเลยป่ะลงตรงนี้แล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งแล้ววิ่งไปที่ครับบอก
เออ
ไม่ต้องห่วง จะทิ้งแน่
เออใช่ ด้านในเต็มเลย
เพราะว่ามันเข้าไปมันเข้าไปข้างในแล้ว
Marking our surroundings.
เราก็หนีเถอะครับ มันเข้าไปข้างในแล้วก็หนีแล้ว
มันมีหลายตีอ่ะไม่สู้คน
ผมกลัวคนครับผมไม่สู้คนผมไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่สู้เว้ยคนแม่งเยอะแล้วเดี๋ยวแม่งจะเล็งเราตีเดียว
เอ้ย
เฮ้ยหุ่นยนต์ skill หุ่นยนต์เห็นไหมนี่นักมวย
Statue here. Making contact with cancel that. Okay.
ได้ปืนแล้วไอทีวอลว่า อันเพจอะ
เอาเลยเอาเลย
Standard stock here.
ไอ้กอแตกให้ล่วงเลยนี่หว่าเนี่ย
Scanning the area.
First blood. I like this squadron already.
Thanks.
มีลูกสองว่ะ
คมเกินสไนอ่ะ ตกใจหมด
เฮ้ย โอ้ด้านในเต็มเลย
Oh, look at that! They're making like they're wood and they're petrified!
สัตว์ เป็นที่อะไร
Reloading. This could be
เป็นที่อะไรกัน
seconds, folks.
พวกมันเป็นที่อะไรกันในสัตว์เอาไง เอาไงพวกมึงเอาไงเหี้ยโรส สัตว์
เฮ้ย
ห้าวนะ
แอดเข้าไปแล้วแอดเข้าไปแล้วแอดข้างหลังมึงอะ
โลแล้วมึงห้าวแล้วเหรอ ฮะ ฮะเหี้ย
โอ้โหจะเข้า
And the winner is
เป็นเหี้ยอะไรกัน
โอ้ตรงนี้แบบไม่มีข้องเลยอะ
ไอ้เหี้ยสัตว์ เหี้ยแน่จริงมึงเข้ามา
เอ้ย Charge Rifle ว่ะ ไม่เราก็อยู่ในนี้ตลอดไปเลยก็ได้นะ
ตุ๊ดไอ้เหี้ยมันตุ๊ดมันไม่กล้าเข้าเว้ย ตุ๊ดไอ้พวกเหี้ย แต่มีปืนไง
Hey, amigos. Guess who's not with us? Scanning the area.
เอาไปยิงแม่งเลยว่าทัน
เหี้ยมันไม่กล้าเข้าอ่ะตุ๊ด
ถ้าเราไปวิ่งหนีตอนนี้มันจะเยอะขึ้นแล้วนะ
เอาปะล่ะไม่ออกทางนี้แล้วกัน หาก่อนพวกเหี้ย
I have an extended sniper mag here. Level three.
ผมไม่ได้ใช้ sniper ผมใช้เนี่ย
Sight.
ลูกซอง
ไม่ทันไรเดี๋ยวไอ้เบน
forty-five seconds and rings far.
จะวิ่ง ไป
Fire up those afterburners and move.
หาของกู
ความรู้สึกแบบยิงไปสองคิวแล้วมั้ง
เออใช่
ไอ้บอลรัดกูไปหนึ่งที่แอด
แค่สอง ต่อยมันตั้งแต่แรกเอง
แอด
ให้ระวังด้านล่างนะป้อมไปนะ
คิดถึงไง
Extended light mag here.
ไปสวย สวย
Level three.
Spoiler alert,
ไอ้สัตว์มา คิดถึงกูไงมันเลยวิ่งมาหากูอะแอดอะ
I found the next ring. Check your maps.
นี่โดนยิงกันเลยดีไปทำเลย
Extended energy mag here. Level three.
กำลังตั้มเฮียโรอยู่เลย
Thanks.
ระวังหลังแล้วกัน
No problemo. All Father, give me sight.
บอลจะ ตุ๋ยตูด
เออไอ้สัตว์
พี่บอลเป็นเกย์ว่ะ
พอใจยังไอ้ เหี้ย
Evo shield here. Level two.
ใช่จริงด้วย
I need.
เออถ้าอยากได้หัวกูให้
ให้มาชดไอ้ สัตว์
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
ก็ไม่อยากจะเชื่อเลย
โดนแน่แน่
เออยอมแน่
โดนแน่แน่มึงล้มอะไรกูถึงพวกมึงแน่
เกิน
To those who need it, there is an extended energy mag.
รอดคนหนึ่งดีกว่าไม่รอดเลยนะครับตอนไหนแป๊บ
รู้ติดใจลองโบเหรอ
Crafting.
ไม่ติดใจอะอยากเล่นอยู่แล้ว
Care package being delivered.
เกมแม่งเสือกส้นตีนเนี่ยเสือกเอาเข้าไป
Incoming care package.
อยู่ในปีศาจ
Don't try grabbing something moving at that trajectory.
ใช่เออกูว่าไม่เห็น
Half the squads are toast.
ก็มึงอ่ะควรเอา Charge Rifle เข้าไปเหี้ยปืนแม่งส้นตีน
Gotta hop up here. Turbocharger.
ไปเล่นในนี้มั้งไอ้อะไรนะเอาลืมชื่อมาแล้วเทอร์โบอะ
Havoc here.
ผมเพราะว่าผมเจอ turbocharger เทอร์โบ
เดียว
อายุร้ายไง
ใช้ Charge Rifle แม่งแทบไม่ต้องใช้
Crafting over here.
สมองอ่ะ
Love hearing you say that.
ดูไกลๆอ่ะ
เออ Charge Rifle โหดร้าย
ไม่ได้โหดร้ายหรอกแม่งแค่มะเร็ง
เฮ้ยมันมันเก่งจริงเออแข มา
Backpack here. Level two.
มันก็คือมะเร็งอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่มีเงินแล้วอะเอ้ยถ้าพ่อมพาเข้าวง
อร่อย
ตามวงอะ
One moment.
ใช่เหรอมาตรงนี้แล้ว
This area.
โถ่เอ้ยครับ
ทิ้งไงเดียว สนช้าอย่าทิ้ง
เออ
ไปเดียวเร็ว
กดเลยกดเลยพันมาถึงมันจะได้บินเลย
ๆเอ อ
Alert five. Ready to scorch for burn. Go for burn.
โอ้วงโคตรไกลอะ ไม่มี
ใครพาโดดไม่รู้โทษคนพา โดด
Drinks are not complimentary on this flight.
ทนไม่ได้
Though you wish to God they were
ใช่ไหมดิวโทษคนพาโดด
ใช่ใช่
อะ
แล้วขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า
อะ
We can cruise over here.
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปเจอตีด้านหน้าเราก็จะลงไปปกป้อง
One sec. Healing up.
Taking a moment to heal.
อะไรมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ต่อยบูทให้ไง
แล้วเธอ
ไม่ชอบดิ
ต่อยยังไม่โดนนี่
โดนแต่ตัวไม่กระเด็น
ไม่เห็นรู้สึกเลย
ก็ใช่ไงก็คุณต่อยโดนเสียงมันดังแป๊กแป๊กแป๊กอะ
ไม่เห็นรู้สึกเลย
อะไรเงี้ย
Jump pad out.
ปิดป้ายไอ้สัตว์
เวทข้างหน้า
กูเหี้ย
Thing is over here.
All Father, give me sight.
ไอชาร์เลเฟิลเอ้ยไม่ใช่คือเจ
รอแม่งมันมาจะมาวะ รอจ้ามา
อาจจะไม่นะ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ด้านล่างอ่ะ ก็ไปจัดการมันเลยง่ายเด็ก แต่อาจจะระวังด้านบนไว้ นั่นไง
ไอ้แม่งไงยิงตัวเหี้ย
Down, down.
Bless me with sight.
กูสายเสือกไอ้สัตว์
Thermite out. New kill leader.
เว้ย
But they haven't won yet. Eat a thermite grenade. Arc star out.
ตายให้ตายหาตายโหง
Champion.
ไอ้อย่าตัวลองโบกุย
Throwing frag. Taking fire.
โอ้โอ้
ขอม่วง ถอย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 กู
ด้านบน
Charge Rifle กลัว Charge Rifle
Recharging shields.
Charge Rifle phobic
โอ้ยวงไม้แล้ว
Recharging my shields.
Charging on my shields.
แกมีแต่ลงไปตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเว้ย ไปสู้สู้
หาย
Hold up. Healing.
ขอโทษแล้วกันดิวชุบไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรไปเลย
แต่ไม่แต่ต้องไปเก็บกล่องมึงอะ
เออ
I make it look easy, don't I?
เฮีย Charge Rifle มึงอยู่ไหนวะไอสัตว์
มันอยู่ด้านบนนะมันยิงเราแบบยืนยิงเลย
ทันลองนี้แล้วกันเดี๋ยวทัน ทันไม่ได้กล่องทันทัน
Replicator on its way down.
อ่าโอเค
เดี๋ยวพี่ไปเก็บเดี๋ยวพี่ไปเก็บอยู่นี่ไป
อ่าไม่เป็นไรเราเพิ่งวิ่งไปแป๊บเดียวละ โอเคเออเพื่อพี่ตายไง ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ให้ผมไปชุบตรงนู้นแล้วมั้ย
ไปชุบเลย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 
เออแล้วผมพาบินได้อะตอนเนี้ย เข้าเวอร์อีกวงหนึ่งไปเลย
รีบชุบหน่อยอ่ะเดี๋ยวกันให้ เห็นแล้ว ไอ้เขี้ยเล่นเขี้ยเล็กหนาไอ้สัตว์ Charge Rifle โอ้ยสโคปนี้เล็งไม่ถนัดเลยเว้ย
อืมอีกตีนึงมาว่ะ เฮ้ยมามามาตรงนี้มามามารอรอตรงนี้รอตรงนี้
Keeping an eye on this quadrant.
กำลังไป อ่ะชาไลเฟิล สั่งตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้เฮ้ยมันมีอีกตีนึงอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เดียวรีบมาไอ้ดิวไอ้ดิว
เพราะผมต้องแอบด้วยไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูแลตรงนี้ดีกว่า
เออตรงไหนก็ได้นะ
ตรงนี้ตรงนี้ได้ปลอดภัยกว่า
Scan this area.
เฮ้ยมาหน้า
รีบมาดิ
กูไปเยี่ยวมาเมื่อกี้นะ
ไม่สนรีบมาเลยสัตว์
Alert five.
เหี้ย
Valkyrie on station. We are go for burn.
ดู
Main engine burn.
มาด้วย โอ้ดีนะที่เราอ้อมมาทันนะ ไม่งั้นโดนแซนด์วิชเราดูด้านล่างเอา
ไปตรงโน้นก็ได้ว่าไปตรงนู้นดี กว่า
If you are unable to assist in an emergency,
โอเคมาซ่านไปแล้วมาซ่านไปแล้ว
just shoot wildly into the air.
ทำไมเวลาเราอ้อมได้
ทิวไม่ไอทิวไอทิวไม่พร้อมสู้แกจะนี่
Get lucky.
It's close.
ไอทิวใช้อาร์
โอ้
สามได้ปะ
ได้หมดอะ
กูให้แล้วกัน
เดี๋ยว
แต่ตรงนี้มันยังฟาร์มไม่หมดอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวหอมแก้มทีนึง
Taking a moment to recharge my shields.
แม่งก็คุยกูเลยเหี้ย
เดี๋ยวจะอ้วก
แม่งก็คุยกูเลย
ให้คน
จะอ้วกไอ้สัตว์
Got a bandit close by.
คนด้านหน้า นี่ไปห้องนู้น
มันก็ไม่มันก็มีอยู่แล้วเปล่าวะ
ถ้าไม่มามึงอ้อมมาไง
ถ้าเราหนี ถ้าเราหนีตรงนั้นมาเราก็ต้องเจออยู่
เฮ้ย ตอนตอนตรงนี้มีคนฟาร์มของผมว่ากลับไปที่เดิมดีกว่า
Cruise over here.
ได้ได้ได้
เออรอบตัวเรามีแต่คนเลยอะ
อ่ะ ดูพี่ดิวยังพี่ดิวเราอะ
เออดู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  <laughs>
ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
นั
ดิ่วพี่ไอ้เหี้ยเซนติเนลไอ้สัตว์ไม่อยากกลัว
น
ไอ้ไอ้ดับดีกว่าให้ดับดีหน้า เคเบิลไปของ
ไม่ได้
Hitting the eject button.
หน้าได้วะไม่จะมี
โยน jump pad ให้แม่งแม่งเลี้ยวโค้ง jump pad กูเลย
จะเล่นกูมาเอาของเฉย
หน้าตรงนี้มันก็มีอันนี้นะกล่อง
กูเลย อย่างชอบ
Evo shield here. Level two.
Level three.
Light alternate peace shotgun ammo here.
คุณดิวครับไปเก็บเกาะเลยครับ ตัวเลย
Oh, care package.
เอ้ย airdrop
Sweet.
airdrop จริงๆว่ะ
เนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อ
Gotta hop up here. Barrels, treasure pack here. Car S M G here. R ninety-nine here.
อ่า
ลองไป
ปืนที่พี่อยากได้
เกาะอยู่นี่
Here. Level two.
Tips.
ได้ลูกซองแล้ว ไอ้นี่ก็สนไรหมก
Light ammo here.
เอออันนี้กระเป๋าแล้วก็กระส้น
Pack here. Light ammo here.
ซ่องชุด อุปกรณ์สไน
Level two.
แม่งยิงกันยับเลยว่ะ
Thank you.
leader อยู่อะทำไมไม่ได้ไป kill leader อยู่วะ
Replicator being delivered.
Replicator on its way down.
ไม่จะมีอะไรเลยเว้ย
I need a barrel mod.
Attention. There is a new kill leader.
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไอ้ตรง
New kill leader. Ah, they can have it.
ไปลูกซองแล้วกัน
แถวไว้เนี่ย
Is over here.
Recharging shields.
มีมีแต่ปืนไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้ที่มันชาร์จเรายิงอ่ะเพราะมันมาก่อนเพราะว่ามันแรงดิ
Healing.
โดนหัวก็ลอยขึ้น ถ้าโดนเต็มๆมันนะ
เออ ไม่มีที่ฟาร์มเราเอาที่ฟาร์ม
ถ้ามีสโคปสไนดีๆมันมองไม่ค่อยถนัด
อย่าให้ข้อ
ไอเดียวยาใหญ่
Here.
ระเบิด
ขอบคุณนะเพื่อน
มี ฮิตเตอร์ยิงอยู่อะ
ตรงไหนอ่ะ
ก็แถวแถวเมือง
And I don't think they're selling cookies.
ไม่ใช่แถว เมืองในเมืองนั่นแหละ
อืม
แต่ในยาน่าจะมีสักตีหนึ่งแหละ
Scanning the area.
ซุ่มอะ เอาอะนะ
Hey, we got a care package here.
ตีหมอ
ดีกลับมาทัน
มาเช็คด้านบนเนาะ
นึกว่านึกว่าชุบตอนแรกกูคิดว่าชุบมึงชุบไม่ได้ตอนแรกอะกูเลยไปเยี่ยว
Shotgun ammo here.
ไอสัตว์แล้วก็มาดีกลับมาทัน
Light ammo here.
มาไม่ได้กลัวปล่อยยาว ไม่ช่วยแล้ว
ผมจะเก็บระเบิดไว้ตัวระเบิดไปเลย
แต่ปืนมะเร็ง
Mira, treasure pack over here.
Gotta hop up here.
ปืนมะเร็ง
Boosted loader.
Charge rifle here.
ไม่มีสโคปอะไร เก่ง
โอ้สีม่วงกันเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนไหม
กูไม่ตึง
น่าแจม
ใช่อยู่
Company.
ชะมัดเลย
เหมือนมันอยู่ ข้างบน
They're not here to sell me chickens.
ตรงเนิน
Marking our surroundings.
ใช่มีตรงเนินตีหนึ่งออกไปเจอเลยอะ
Bogey spotted out there.
กว่าของกัน
Warning. Ring movement in progress.
We have the benefit. We are inside.
Attention.
ไม่โผล่หัวมายิงไม่ได้อะ
โอ้โห airdrop ตรงนี้อีก อันหนึ่งว่ะ
Coming down.
เดี๋ยวเพิ่งผมโชว์ตัวดีกว่าเดี๋ยวมันต้องมีมาคิด
น่ามีตรงนั้นนะ
มันเห็น มันเห็นเป็นยังอ่ะกูได้
Clueless bogey out there.
ไอ้ดัก
สแกน
ให้เราดักซุ่มไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อ airdrop ลงมามันก็วิ่งมาเก็บไงเราก็ซุ่มไว้ก่อน เปิดปุ๊บก็แม่งปั๊บเลย
ตัวใหญ่ได้ลูกสองหนึ่ง
ก็ชั่วเลย
ถามก็ไม่ไหวแล้วไอ้ดอมอยู่ข้างหน้ากูเลย
คือว่ามันล่อตาล่อใจมาก ถ้าผมไม่สามารถจัดการด้านบนตรงนี้ได้อาจจะเอาไปยาก
ข้างหลังทันตัวเลยวะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
We are inside the ring.
เดี๋ยวดูดูเส้นถ้าเส้นหายปุ๊บก็ตามมาเลย อันก็กดคิวใส่มาเลยถ้าหาย
มึงกูไม่เห็นนะบอลดูด้วยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หายแล้ว
Taking fire.
Combat.
เราช้าไป
Cracked shields on that bandit.
คอแตก
Marking our surroundings.
มันได้อะไรไปแล้วไม่รู้อะ
ไม่รู้มันจะมันทิ้งสไนหมดเลยอะ
ไป
มันอยู่ล่าง airdrop อะ
ก็เคเบิล
อ๋อฮิวกอกอ
Charging up my shields.
เห็นสไนแล้วกูเซียนว่ะ โขบสไนอะ
ไม่โดนที่บิน
ไม่สน กูหิว
Marking our surroundings.
แต่ที่สำคัญนะเพราะหมดไอ้นี่แล้ววะ
ดูตรงนี้เดี๋ยวกูดูตรงนี้ไปให้ก็ได้มั้ง
รู้สึกไข่ทั้งสองตัวเลย แต่นี้วงมันได้เปรียบเรา
Extended sniper mag here. Level three. Forget I said anything.
มันทิ้งเซติเนล ไอ้สี่ตี้อ่ะแล้วว่าเราหลบกันดีวะ
เฮ้ยเสียงเสียง
คน ด้านหน้า
Hey, who invited the third party?
Scanning the area.
อันเราเจออีกตี้หนึ่งแล้วไปโชคดี เดียวไอ้นี่ว่ะ
Phoenix kit here.
อยู่ด้านหน้านะ
เอาเลยไม่เอาไม่เอา
Talion bandit here.
เอาไม่ใช่อยู่แล้วแม่งนาน
ใช่กูไม่ใช้แล้ว
กูตายเพราะกูตายเพราะแม่งใช้นานอะไร
แต่ว่า ผมใช้นะ เพราะว่าผมไม่มีอะไรให้เสียแล้วไง
ต้องเปิดภาค
เฮ้ย
เฮ้ย
All Father, give me sight.
อยู่ด้านบนวะ
สั่นตัวเดียว
But we got bandits out there.
เอาไหมไหม
เพิ่ง
ไปไหม
อย่าไปอย่าไปอย่าไปบางทีมันสแกนไประยะไม่ถึงเพื่อนมันอะ
Sweet. We're already inside the next ring.
ไม่มีเฟียถ้ามีเฟียมัน
น่ะ น่ะโดยเฉพาะตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นมีคนนะ
Talion bandit out there.
แต่ว่าไม่เข้าไปหรอก
เรียกคน เดี๋ยวยิงทำลายเสามันให้
Bless me with sight.
หืมตกว่ะ
มันไปไหนแล้ววะแกไม่เจอแล้ว
Two other squads remain.
มันไปนู่นแล้วอะ
Someone traveled through here recently.
ใช่แหละมันสั่นตัวเดียว รู้เปล่าวะ สั่นไม่ใช่หรอกมัน
โอ้
มันยิงกันยับเลย
น่าน่ามันมันอยู่ตรงเนี้ย
คนวะ
Reckless bogey out there.
อะไรวะ
เอาไงดีวะ เป็นยังไงดีวะ
I and they flew.
ขึ้นสลิง
เสือต้องเสือแล้ว เบียร์แล้ว
Scanning the area.
ต้องตีเหรอ
ทีเดียว
ปล่อยกรอบก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวไปใช้ติดโรบาเก็บก่อนเลย
Taking fire.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
Marking our surroundings.
Reloading!
อยู่ด้านบนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันโจมตีผมได้ไงวะผมอยู่ล่างตรงนี้นะ
หาตัวมาสั่นไม่เจอ
ยัดแม่งทั้งหลายรอบยัดแตกไปสองรอบเลย
เขายิงอะไรกูกันหมดเลยวะไอ้ไอ้สามคนเนี่ย
เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมโดนยิงมาจากด้านล่างทางที่ผมล่างชนกำแพงอยู่อะใช่ใช่ไหม
ที่ทันตัววัสันใช่ไหม
เออ
ผมยิงแตกไปตั้งสองสามรอบอ่ะมันสับเกาะยับเลยอ่ะ
ไอ
ปีไม่ปีไม่ชาร์จต่อไอ้เหี้ย
อืมโอเคสำหรับวิดีโอขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ เล่นเมื่อกี้แม่งเกือบตายหาเลยผมลุกไปเยี่ยวหันมาอีกทีนึงดีชุบแม่งลงมาพอดีเลย แต่ก็ เอ้ากินอะไรอ่ะ
หลุดเฉย
อ้าวชิบหายเนี่ยกูคิดว่ากูเป็นคนเดียวแรก ก็เจอ
ไม่มึงอะหลุด
ใช่เหรอมันคืออะไรอ่ะ
ไม่หลุดมึงอะหลุด
เนี่ยดูแถบไปดูเอาไว้เจอกันครับคลิปหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
Be. And how careless we could be. And how careless we could be.